คือกำลัง จากประเด็นเรื่องของอุเบกขาเนี่ยนะ ก็เลยไปนึกถึงที่โยมเขาพูดอุเบกขา
ครับ
อันนี้พอเราได้อุเบกขาเรื่อยๆเนี่ย มันจะได้มาจากการที่เราละ สุขกับทุกข์ ซึ่งขณะที่เราเกิดความรู้สึกสุขหรือทุกข์ขึ้นมาเนี่ย เรารีบละเนี่ย พระศาสดาบอกชื่อว่าเธอกำลังละราคานุสัย แล้วก็ปฏิฆานุสัย เวลาสุขเกิดขึ้นปุ๊บเราทิ้งสุขเกิดขึ้นเราทิ้งทุกข์เกิดขึ้นเราทิ้งเนี่ย ราคานุสัยกับปฏิฆานุสัยกำลังจะถูกละไป เวลาเราทิ้งแล้วเนี่ยเราจะอยู่อุเบกขา อุเบกขาก็เกิดขึ้น พอโยมทิ้งสิ่งเหล่านี้ จนแบบดุจกระพริบตานะสุขทุกข์แทบไม่เกิด ในชีวิตประจำวัน จิตอยู่นิ่งๆเรื่อยๆ นะ อันเนี้ยเราเริ่มที่จะทรงอุเบกขา นะ ตอนนี้พอเราทรงอุเบกขาตรงนี้ได้เนี่ย ก็ให้คนนั้นเนี่ย มาคอยเห็นอุเบกขาเนี่ยมันดับ เพราะจิตที่อยู่อุเบกขาเนี่ยสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็หลุดอยู่สักพักหนึ่ง มันก็เคลื่อนไปคิดไปนึกไปรู้สึกอย่างอื่นเราก็กลับมาอุเบกขาใหม่ ตรงเนี้ยเป็นตัวเห็นดับเห็นเกิดของอุเบกขา ดังนั้นความสนใจที่มุ่งมาเห็นอุเบกขาเกิดดับเนี่ยมันจะมีได้เพราะเราไม่สนใจไอ้อารมณ์รอบๆแล้ว นะ ความเป็นอยู่มันส่วนใหญ่จะเป็นอุเบกขา มันจึงเห็นอุเบกขาดับอุเบกขาเกิดได้ ชัดขึ้น นี้โยมก็ทำตรงนี้ซ้ำ ทำซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆจากนั้นเนี่ย เราก็จะ เริ่มมา ดูจิตที่รู้อุเบกขา เพราะเราจะได้จากสุตตะของพุทธเจ้าว่าการอยู่อุเบกขาเนี่ยจะมีจิตมารับรู้อารมณ์อุเบกขา ไม่ใช่จิตอย่างเดียว มีสองธรรมชาติวิญญาณ รับรู้อารมณ์นี้อยู่ พอเรา ดูอุเบกขาเกิดดับเรื่อยๆเบื่อ แล้วจะปล่อยวางอุเบกขายังไง นั่นคือช่วงที่อุเบกขาเนี่ย มันดับ คือจิตที่ดับจากอุเบกขา นะ เราต้องปล่อยวาง ไม่ให้จิตมันมาเกาะใหม่ นะ ทีนี้ <coughs> พอโยมอยู่อุเบกขาแล้วโยมเห็น อุเบกขาเกิดดับโยมก็จะรู้มุมของ อารมณ์ที่จิตมาเกาะว่ามันไม่เที่ยงแต่เราก็ยังไม่ได้ดูจิตว่าจิตไม่เที่ยง เราก็ต้องปรับมุมมอง มามองว่าจิตกำลังรู้อุเบกขา และขณะอุเบกขาดับนั่นคือเราจะมองว่าจิตดับ อุเบกขากลับมาเกิดใหม่เรามองว่าจิตเกิดหลักการทำเหมือนเดิมคืออยู่อุเบกขา มุมมองเปลี่ยนจากมองอารมณ์อุเบกขามาเป็นมองจิตจากนั้นโยมก็ซ้ำ มองจิตซ้ำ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  จนทีเนี้ยเบื่อสิ่งที่เรียกว่าจิต <coughs> ว่าจิตเปลี่ยนเรื่อยๆจิตก็ดับ จิตดับจิตก็เป็นอนัตตา จิตเป็นอนัตตาเกิดดับเรื่อยๆจิตก็ไม่ใช่เราใช่ไหม โยมก็จะเริ่มประเมินธรรมชาติที่ละเอียดกว่าจิตเข้าไปได้ที่พระเจ้าบอกว่า ก็จะน้อมไปสู่ธรรมชาตินั้นว่านั่นสงบนั่นระงับนั่นปราณีต นั่นเป็นที่สงบระงับแห่งสังขารทั้งหลายการปรุงแต่งทั้งหลาย เป็นที่สลัดคืนซึ่งอุปธิทั้งหลายสลัดคืนซึ่งการยึดมั่นทั้งหลายไม่มี ธรรมชาติคือความนิ่ง ว่างที่รู้ จิตเกิดดับอีกทีเนี่ยแต่เรายังไม่สัมผัสมันแต่เราก็รู้ประเมินเริ่มประเมินมันได้เพราะมันตัวสุดท้ายแล้วนี่ รูปโยมวางได้ นามธรรมเวทนาสัญญาสังขารโยมวางได้ มาอยู่อุเบกขา และจิตก็เห็นอุเบกขาเกิดดับอีก ไม่เชื่อแล้วอุเบกขาเป็น ธรรมชาติแท้จริง ก็มาติดเรื่องจิตก็ทรงอารมณ์เดิม และเห็นจิตเกิดดับไปเรื่อยๆก็คืออุเบกขาเกิดดับเหมือนเดิมนั่นแหละแต่มอง วิญญาณที่รู้อุเบกขาเกิดดับแทน
มองในมุมของวิญญาณแทน
มองในมุมของวิญญาณจากนั้นเนี่ย พอเห็นวิญญาณเกิดดับเรื่อยๆนั่นคือเรากำลังเห็นโทษของวิญญาณ เมื่อเห็นโทษของวิญญาณเนี่ยก็จะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในวิญญาณ พอเบื่อหน่ายก็จะต้องคลายความพอใจ ขั้นตอนนี้จะค่อยๆเกิดตามมา พอโยมคลายความพอใจได้เนี่ย มากพอ วันหนึ่งเมื่อวิญญาณดับโยมจะไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่ ซึ่งมันจะเป็นไปพร้อมๆกับกำลังของสติสมาธิปัญญาทั้งหมดถูกต้องไหม
ครับ
ดังนั้นการเบื่อเนี่ย <coughs> มันจะมา สร้างเอาแป๊บๆเนี่ยไม่ได้
ครับครับ
มันต้องเกิดจากเบื่อจากเหตุปัจจัย
ครับ
เบื่อจากเหตุปัจจัยตรงเนี้ยมันจึงจะถูกเรียกว่านิพพิทา
ครับ
วิราคะ นะ ก็คือเราเห็นโทษเห็นโทษของสิ่งที่เรียกว่าจิต
ครับ
โทษมันก็คือเกิดดับ
ครับ
แปรเปลี่ยนและดับนั่นคือยังก็เห็นมันแปรเปลี่ยนมันดับเห็นอาทินวะเบื่อเบื่อปุ๊บคลายความพอใจ ไม่อยากได้ สลัดคืนนั่นเอง
ครับ
พอสลัดคืนณจุดที่จะสลัดคืนเนี่ย เราจะเริ่มละเอียดขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว
ครับ
ขณะเนี้ยจิตมันต้องตั้งมั่น นะ คนคนนั้นก็จะทรงอุเบกขาอยู่ได้เป็นปกติอยู่แล้ว
ครับ
นะ ถึงจะ ในสมาธิก็ตามหรือ ในเวลาวันทั้งวันปกติก็ตาม
ปกติทั่วไป ครับ
ได้ทั้งคู่
ครับ
ซึ่งบางคนอาจจะนั่งคู่บัลลังก์ แล้วก็ถ้าจิตไม่หลุดพ้นจากอาสวะจะไม่ถอนคู่บัลลังก์เพียงนั้น ก็คือสู้กันในสมาธิจนกระทั่ง
หลุดพ้นไปเลย
หลุดพ้นก็ยังได้
ครับ
แบบที่พระเจ้าบอกภิกขุประเภทนี้งดงามสง่าใช่ไหม งั้นในภาวะตรงนี้เป็นได้ทั้งภาวะชีวิตประจำวันที่มันค่อยเป็นค่อยไป อย่างพระอานนท์ที่กำลังจะนอนก็หลุดพ้น
มันก็หลุดไปเลยครับ
นะ หรือเป็นในขณะที่นั่งคู่บัลลังก์หรือเดินจงกรมนะ
ครับ
การเติมเต็มในความเบื่อหน่ายนิพพิทาเนี่ยมันเต็มณอิริยาบถนั้นพอดี
ครับ
มันไม่ได้สนใจว่ากายอยู่อิริยาบถไหน เพราะสัตว์เป็นผู้เดินมรรค มรรคนี่มันก็จะเติมเต็มมันไปเรื่อยๆความทุกข์จะดับไปทุกขั้นตอนแห่งการกระทำ
ครับ
อวิชชาจะจางคลายไปเรื่อยๆทีนิดวิชาก็เติมเข้ามาเติมเข้ามา ก็จะรู้ขึ้นรู้ขึ้นชัดขึ้นว่าวิญญาณไม่ใช่เราวิญญาณไม่ใช่เรา ไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา จนถึงที่สุด ก็ไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่
ครับ
พอไม่อยากได้วิญญาณดวงใหม่เนี่ยเมื่อวิญญาณดวงนี้ดับ ก็จะไม่ไปจับวิญญาณดวงใหม่ นั่นก็คืออาการของการหลุดพ้น
ครับ
ซึ่งสภาวะของสัตว์เนี่ยมันไม่ใช่วิญญาณอยู่แล้ว
ครับ
เมื่อมันไม่อยากได้วิญญาณจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยสัตว์ก็จะต้องรู้จักตัวมันเอง
ครับ
ว่ามันคือปรมานุตตรสุญญตา
ครับ
ความว่างอย่างยิ่งเป็นสุญญตาเป็นอนูนะ เขาก็จะรู้จักตัวเขาเองแล้วเขาจะรู้ว่า วิญญาณไม่ใช่เขารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เขา
ครับ
นั่นก็คือหลุดพ้นเป็นอรหันต์นั่นเอง
ครับ
อาจารย์ครับ อันแรกก็คือคนที่ได้อุเบกขาทั้งวันเนี่ยพวกเขาคืออินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศหรือเปล่าครับ
ก็เขาได้อุเบกขาแล้วมันหลุดเยอะไหมล่ะอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศเนี่ยมันวัดกันที่
ความเร็ว
ความเร็วที่หลุดไปแล้วเนี่ยทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตาแล้วอุเบกขาก็ยังทรงอยู่ นะ
ก็กระบวนการเมื่อกี้จะไปถึงตรงนั้นก็ต้องอาศัยอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศหรือเปล่าครับ
อือฮึใช่ใช่
แล้วจะได้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศได้ก็ต้อง
ต้องละนันทิเรื่อยๆ
เดิน ไปเรื่อยๆโดยที่เรา ก็ไม่ไปเร่งไม่สามารถไปเร่งมันได้
อ่า
ตามอินทรีย์ของเรา
ใช่แล้วก็เพียรต่อเนื่องอ่ะการเร่งของเราเนี่ยก็คือชาคริยานุโยคนั่นแหละ นะ
อันนั้นคือเต็มรูป
การเป็นผู้ไม่เนิ่นช้านั่นแหละ เต็มที่แล้ว
ได้สูงสุดก็เท่าแค่
แค่นั้นน่ะถ้าเกินนั้นมันก็จะเริ่มเป็นอัตตกิลมถานุโยโคแล้ว
อ๋อ ก็คือทั้งหลายทั้งปวงเมื่อกี้ที่พูดมาก็คือบุคคลที่เขาได้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วแล้วก็กำลังจะ
จะทำต่อไปยังไงใช่
แล้วถ้าเกิดผมเข้าใจอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดเราได้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วเราอยู่ซ้ำๆตรงนี้ไม่ได้นะก็คือเห็นมันเกิดดับไปเรื่อยๆไม่ได้นะ
ซ้ำๆตรงไหน ก็นี่ไง
ก็เมื่อกี้ก็คือเห็นไปเรื่อยๆ
เมื่อกี้ก็พูดเรื่องนี้แหละแต่เป็นการเห็นการเกิดดับของวิญญาณเปลี่ยนตัวมองไงใช่ไหมแทนที่จะมองเวทนาสัญญาไม่มองแล้วพวกนี้เข้าใจแล้ว เห็นมันมากพอแล้วไง นะซึ่งจะ ไม่สนใจมันเนี่ยต้องเห็นมันมากพอแล้วไง แล้วก็ไม่ใส่ใจการไม่ใส่ใจเนี่ย จะวัดได้ยังไงโยมจะเริ่มไม่สนใจเนื้อเรื่องของการปรุง
อ๋อ
พอโยมไม่สนใจเนื้อเรื่องการปรุงเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้วจะเห็นมันเป็นก้อนก้อนรวมว่าอ๋อมันเป็นอะไรที่เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับจะไม่มามุ่งเนื้อหา ว่าเนื้อหามันเป็นอะไรโกรธใครชอบใครอะไรกันไม่สนใจ
กระทบกระทบปั๊บก็
ใช่ใช่
ทิ้งเลย
ใช่จากนั้นเนี่ย มันถึงจะมา <coughs> มองอุเบกขา มาอยู่อุเบกขาแล้วมองอุเบกขาเกิดดับ พอเห็นอารมณ์อุเบกขาเกิดดับปุ๊บจะเริ่มมาเห็นจิตที่ว่า อุเบกขาไม่ใช่ชีวิต จิตเป็นคนมารู้อุเบกขา ก็ปรับมุมมองมาที่จิตที่เกาะอุเบกขาก็ทำเหมือนเดิมแต่เห็นจิตเกิดดับแทน เพราะมันเป็นธรรมชาติสองอันเกาะกันอยู่นะ จากนั้นเห็นจิตเกิดดับเนี่ยก็ต้องเห็นซ้ำๆเนี่ยมากพอ นะจนกระทั่งเริ่มเบื่อ แล้วก็ไม่อยากได้จิตดวงใหม่เวลาจิตดวงนี้ดับก็ไม่ไปเกาะจิตดวงใหม่ นะอันเนี้ย มันถึงจะเป็นความสอดรับกัน
จิตอุเบก
ซึ่งมันเกิดด้วยการพูดเองไม่ได้ไง วันเนี้ยเราก็พูดได้ทุกคนพูดได้ว่าเบื่อละจิตไม่อยากได้แต่ก็ไม่หลุดเป็นอรหันต์เนี่ยนะ
ครับ
มันต้ององค์ประกอบมันต้องพร้อมกันไงโยมต้องทิ้งอารมณ์มาให้เร็วให้ไวมันต้องสอดรับกันกำลังมันต้องถูกสร้างสร้างสร้างขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้อยากยกน้ำหนักได้100
ครับ
กิโลมันก็ยกไม่ได้โยมก็ต้องค่อยๆสร้าง10 กิโล20 กิโลยกไปกำลังมันก็เพิ่มขึ้นใช่ไหม นั่นน่ะหลักการเดียวกัน
ครับขอโอกาสพระอาจารย์ครับ ถ้าปฏิบัติจนถึงเกิดนิพพิทาขึ้นมาแล้วเนี่ย
อืม อืม
โวสักคานี่มันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่เป็น
มันจะเกิดขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
เกิดขึ้นมาเอง
เราไม่ต้องพยายามที่จะไปทำให้มันเกิดการสลัดคืนแต่มันจะเป็นธรรมชาติที่เกิดมาแต่เหตุเหมือนกัน
ใช่ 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 ใช่พระเจ้าก็บอกอะภิกขุนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่า หวังที่จะหลุดพ้นแต่การหลุดพ้นก็จะเกิดขึ้นเองเพราะ คุณสร้างเหตุเพียงพอ
ครับ
เหมือนบุรุษคั้นน้ำมันก็หลักการเดียวกัน
ครับ
ถึงจะไม่หวังได้น้ำมันก็ได้น้ำมันอยู่ดีเพราะสร้างเหตุตลอดมือคั้นน้ำมันตลอด
ครับอย่างนี้สติปัฏฐานสี่นี่มันมีความเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม
ใช่
ตลอดสายเลย
ตลอดสายใช่
ตลอดสายเลยแหละจนคุณพิจารณาจนคุณเห็นการเกิดดับของมันจนคุณเกิดเป็นนิพพิทาแต่นิพพิทาเป็นโวสักคะ
นะฮะ ใช่
ปล่อยวาง
ใช่
ก็ยังเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมอยู่ดี
ใช่ถูกต้อง
ครับครับขอบพระคุณครับ
อ่า อืม
พระอาจารย์ครับขอโอกาสครับผม
อ่าเชิญว่าไง
ครับผม ละนันทิละความเพลิน
อ่า
แล้วก็ ผัสสะรับรู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้
นะฮะ
แล้วก็เราเห็นอธินวะเห็นโทษในขันธ์ห้าอย่างนี้นะครับผม
อืม อืม
แค่นี้สามารถที่จะเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นได้ไหมครับ
เหลือเฟือเหลือเฟือ
ครับผม
อืม
ครับ
คือมรรควิธีใดก็ตามทรงไว้ให้มันได้สักอย่างเนี่ยก็ได้แล้วนะ
ครับผม
อ่า
ครับแล้วก็อีกขอความเห็นครับพระอาจารย์ครับ
อืม
อย่างในพระสูตร หลายๆพระสูตรที่พระตถาคตได้กล่าว เหมือนกับท่านก็จะเอา มารดาขึ้นก่อนนะฮะ
อืมอืม
อย่างเช่น อามาตาปุติกภัย ภัยที่มารดาและบุตรจะรักกันก็ ไม่สามารถช่วยเหลือซึ่งกันให้
อืม
รอดพ้นจากแก่เจ็บตายไปได้
อ่า
แล้วก็พระสูตรที่บอกว่าการตอบแทนคุณมารดา เหมือนกับว่าท่านจะ ให้ลำดับแรกๆของคุณมารดาของ คุณผู้หญิงนะครับผม
ใช่
เหมือนกับว่าท่านจะให้ความลำดับสำคัญเป็นลำดับแรกๆนะฮะ
ถูกต้อง
พระสูตรที่ตรงกัน เหมือนกับ คุณมารดาก็เหมือนกับว่าบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร
อืม
อุ้มท้องมาก็9 ถึง 10 เดือนได้ไหมครับ
อืม
ไม่ทราบความเห็นนี้พอที่จะรับฟังได้ไหมครับผม
ว่า
เหมือนกับว่าท่านจะให้
เหตุผลของการให้มารดามาก่อนเนี่ย
ครับผมครับเหมือนกับว่าครับ
ว่าพระสูตรเหล่านี้เหรอ
ครับพระสูตรเหล่านี้เหมือนกับว่าท่านจะให้ลำดับสำคัญให้ความสำคัญแก่
ใช่ใช่
คุณผู้หญิงหรือว่าคุณมารดานะครับว่า
อืม
ต้องบำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตรอุ้มท้องมา9 ถึง 10 เดือน
อืม
แล้วก็ ต้องลำบากเหมือนกับว่าท่านจะให้ลำดับ ความสำคัญกับ
ไม่ท่านทำตามเหตุผลนะบัญญัติตามเหตุผลจริงๆเพราะว่ามารดาเนี่ย
คุณมารดา ครับผม
บุพการีเนี่ยบุพพะคือก่อนแต่ก่อนเนี่ยกาลีกาละคือการกระทำ
ครับครับผม
ใครเป็นผู้มีการกระทำก่อน
ครับ
ดูแลก่อนคนอื่นเลยคนแรกคือมารดา
ครับผม
มันคือเหตุปัจจัยโยม
ครับ
ยกมารดาขึ้นก่อนนะมารดาเป็นบุพการีคนแรก
ครับ
มีการกระทำก่อนคนแรกคือการอุ้มท้อง
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลี้ยงมาตลอดคนแรก
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าพูดถึงลำดับมารดามาก่อนไง
ครับผมครับ
มีการกระทำก่อนคนอื่น
ครับ
ซึ่งมันคือเหตุปัจจัยที่ถูกต้องเลย
ครับ
ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชังว่าเอ้ยรักแม่มากกว่าพ่อ แต่พูดเรื่องของความเป็นบุพการีใครมีการกระทำก่อนคนแรกคือมารดา
ครับ ครับครับ
แล้วก็บิดาตามมาอย่างนี้
ครับมีพระสูตรหลายๆพระสูตรที่สอดรับกันครับ
อืม
คือจะเอามารดาขึ้นก่อนนะฮะโดยมากก็ มาตาปิตาอย่างนี้นะครับ
อืม
ก็คือจะเอามารดาขึ้นก่อนเสมอนะครับผม
พระเจ้าพูดอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
ครับครับ
เพราะท่านพูดเป็นระเบียบแห่งถ้อยคำอยู่แล้วถ้าท่านพูดอันนี้ก็คือจะอันนี้ตลอดมารดาบิดาจะไม่มีบิดาและมารดา
ครับผม
หรือพูดว่าดินน้ำไฟลมก็จะดินน้ำไฟลมบางทีพวกเราจะพูดดินน้ำลมไฟ
ครับ
นะซึ่งจะไม่ตรงกับพระเจ้า
ครับ
ดังนั้นเวลาพระสูตรผิดเนี่ยสังเกตได้นิดง่ายนิดเดียว ถ้าใครไปดินน้ำลมไฟเนี่ยไม่ใช่ละหรือไปสลับแบบฟอร์มคำพูดของพระเจ้า
ครับ
และ คนที่ต่ำกว่าพระเจ้ามักจะเผลอ
ครับครับผม
เวลาเขียนอะไรคำแต่งใหม่เริ่มเขียนเองจะเผลอนะดังนั้นพระสูตรเหล่านี้จะไปเจอ มีดินน้ำลมไฟแล้วไปเจอประมาณ1 2 3พระสูตรนะซึ่งรู้เลยว่าอ๋ออันเนี้ยแต่งใหม่เพราะผู้เจ้าไม่เคยพูดระเบียบแห่งถ้อยคำแบบนี้
ครับสาธุครับ
วันนี้ได้หลายประเด็นหมดแล้วเนาะ <laughs> ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ทำบุญถวายทานด้วยการวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทินนะ แล้วก็ได้มาสั่งสมสุตะในคำตถาคตมากระทำกิจเนื่องด้วยการฟังเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม และได้ความเป็นโสดาบันสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ